ก็มาเลยครับ ผมแค่ไม่สบาย ตะกี้แล้ว เดี๋ยวรีวิวต่อ ตอนนี้ผมไม่สบายแล้วครับ สบายอยู่ ตอนนี้ผมสบายอยู่ครับ น้องแอมมันเหมือนมันเลยไม่ต่อ ในเกมเนี่ย ง่ายดี มันก็ ไม่มันก็ง่ายดีนะเกมเนี่ยมันถึง18โอ้ my god ป้าหมาฟิกนั่นเลย โอ้นี่มันมีเพื่อนใช่ไหม ฮะ ก็ยากนะ ห้ามโหลดมาเอง โอ้โห ไม่ โอ้ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว I don't know what is this shadow. ง่ายดี ผมได้สามเหลี่ยมเลย ต่อไปแล้ว มันจะมา คลิปมั่วๆครับเหมือนในการ์ตูนอื่น ที่ตัวดูอะจริง มันตัวอย่างนิดหน่อย ในคลิปแรกที่ผมแปลงครับ โอ้โห หายไปหนึ่งชิ้น กูจะลาออกจากเกมเนอะ ออกมาไม่อยาก แต่รู้ไหม ห้าวอ่ะ กดตี้ อ๋อ หมดเวลาแล้ว หนึ่งเกม เราหมุนดูกับเกมใหม่ เอาเราไม่รู้ว่าเล่นเกมอย่าง เราเล่นนี่ต่อ ยากนะ แต่บั๊ก แต่แล้วก็ง่ายดีผมอะ ผมต้องลาไปก่อน ผมต้องลาไปก่อนนะครับ จริง กด subscribe กดกระดิ่ง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้ตัวต้องกด subscribe และกดกระดิ่ง กำลังใจให้ผมแปะคลิปครับ บ๊ายบาย